สวัสดีครับผู้คนทุกท่านด้วยนะวันนี้เราจะมาเข้า Discord กันของ Melon Playground กันเถอะ เข้าเมลอน ไม่ได้มาเล่นนะ ใช่ไอขอเบอร์ไว้ก่อนนะ ห้ามดูอีเมล เดี๋ยวจะใช้KineMaster ด้วย เนาะ ใช่ เข้ากล่องทางนั้น เข้ากล่องอันนั้น หรือเข้าในเอฟก็ได้ ใช่ ขอเข้ากล่องนั้นแล้วกัน เข้า Discord พี่จะเข้าไปทำอะไร อ๋อ อันนี้จะเข้าไปดาวน์โหลด Melon Playground เอา ไป ไม่ให้ดูนะ เดี๋ยวถ้าใส่ใน KineMaster นะ ไม่ให้ดู นี่ ให้ไปดาวน์โหลดมา อันขอเบอร์ไว้ก่อนเนาะ ใช้คำเตือน เบอร์ เบอร์ เบอร์อย่างเดียว ใช้เบอร์อายุด้วย บัญชีใหม่ บัญชีใหม่ นะครับพี่ ใช้เองขอเบอร์นี้ไว้ด้วย เย้ มันขอ Discord แค่นั้น จบ ยัง
ระบบการผสมพันธุ์ของนกกระทาหางแหลมเป็นลักษณะมีคู่หลายตัว
ซึ่งเป็นการที่ตัวผู้ซึ่งเต้นได้ดีที่สุดจะได้ครองตัวเมียมากที่สุด เริ่มการเต้นระบำได้
เหล่าตัวผู้คือนักแสดงที่พร้อมจะทำการแสดงอย่างเต็มที่
ไปจบแล้ว บ๊ายบาย